ของกล้อง คือกล้องเลือกชุดนี้ให้พี่โทมา คือตอนแรกเห็นเสื้อก่อน รู้สึกว่าแบบช่วงนี้พี่โทเล่นกล้ามไง ก็เลยเอาเป็นเสื้อเปิดไหล่แล้วกัน ก็เลยได้ตัวนี้มา แล้วก็สุดท้ายแบบหากางเกงไม่ได้สักทีตอนแรกจะไปหาร้านเดียวกับพี่วิลลี่ แต่ว่าเขาไม่ยอมลดให้แล้วแบบกล้องมีตังค์ไม่พอ
อ่า
เฮ้ยหรือว่าพอ
เขาลดให้นะ
แล้วได้อ้อนแล้วได้อ้อนเขาไหม
เราอ้อนหรือเปล่า
ไปอ้อนอีกร้านหนึ่งแทน
อ๋อ
คือร้านนั้นเขาแบบเขาถามว่ากางเกงตัวนี้เท่าไหร่ตอนแรกแบบ290 280สักอย่าง ก็บอกว่า โอเคครับพี่ผมไม่เงินมีเงินไม่พอ แล้วเขาก็บอกว่าแบบก็มีเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าแบบมี265เขาบอกโอเค265ก็ได้ แล้วก็ได้กางเกงตัวนี้มาเลย
โอ้เพราะร้านแรกเขาบอกว่า
เดี๋ยวค่อย
โอเคไปที่ผมอันนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันเห็นภาพ street ไงก็เลยแบบขอมาเป็นแนวแบบ rockstar
Rockstar
นิดนึงขอเป็นแบบมือกีตาร์มือร็อกก็เลยแบบขอแบบเป็นเกงขาสั้นเกง
คุณนัดกันมานะสองคนเนี่ย
คล้ายๆกัน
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 ยุคเดียวกัน
อ่ะลองยืนด้วยกัน
ยืนด้วยกัน
เนี่ย
มับ
มับ
เอ้ยนึกว่าอยู่วงเดียวกัน
โอสคู
โอสคูอันนี้มือกีตาร์คุณเป็นอะไร
มือสมัครเล่น
ไม่ทัน
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน โอ้ยพี่ก็กางเกงก็150ไปต่อพี่เขามาเหลือ100
ครับผม
เฮ้ยเหลือ100ส่วนเสื้อนี่ตัวละ100ไม่ต่อเพราะว่ารีบมาก
ก็เลยเอาเลย
แต่ว่าก็เลยเอาแบบเป็น oversize มารู้สึกมันแบบใส่สบายชอบใส่ oversize อยู่แล้ว แต่ก็ยังมีความแบบพังๆร็อกๆบนลายเสื้อ แล้วก็จบที่นี่accessory สองอันเป็นสร้อยให้รู้สึกแบบอยากให้มันมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กใส่ไปในความเท่สักนิดนึงสองอันก็ 88 บาท
ผมก็เริ่มด้วยนี่ผมรู้สึกว่าเป็นเพราะพี่ดีเรามีกระเป๋าไว้เก็บค่าแผง
นี่เช็คก่อน
อุ้ยใช่อันนี้ก็ไว้เก็บค่าแผง
ในนั้นมีเงินเท่าไหร่ฮะ
มีเท่าไหร่
อุ้ยทำไมมันหนาหนา
โทรศัพท์
โทรศัพท์100แต่ว่ามีความหมายจริงๆชุดนี้ของผมเนี่ยผมเห็นเสื้อผมเห็นร้านนั้นร้านแรกก่อนที่เป็นเสื้อความโอมานี่หนึ่งเป็นเสื้อโปโลเสื้ออะไรเงี้ยเล็งไว้แล้วแล้วไปหากางเกงมาก็ได้กางเกงมาตัวนี้50 บาท แล้วก็เสื้อตัวนี้ที่จริงเสื้อตัวเนี้ยที่จริงราคาจะพอดีเป๊ะคือ350แต่ตอนที่ซื้อเนี่ยคิดในหัวว่าต่อไปก่อนละกันสัก150แล้วก็เหลือตังค์มา100ตอนแรกจะซื้อของเผื่อ100เนี่ยมีประโยชน์ก็เลยคิดว่าโอเค ถือกลับมาก่อนถ้า100มีประโยชน์ก็จะมีประโยชน์ถ้ามีประโยชน์เดี๋ยวเอากลับไปคืนพี่เขาอีก100ให้มันเป็น250อย่างน้อยเราจะได้ไม่ต้องไปต่อพี่เขาแบบเสียประโยชน์เรา100นี้กลับไปคืนพี่เขาได้ ก็เลยคิดอยากถี่ถ้วน
ฮะขอใหม่
แต่ง
ผมคนสุดท้ายก็เป็นลุคคุณชายนะครับลุควินเทจมาเดินตลาด
ขอโพสสักท่านึง
ท่านชายมาซื้ออะไรครับ
อันนี้100ครับอันนี้เท่าไหร่150กางเกง 30
เฮ้ยเพิ่งกิน30เองเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
คือเขาบอก
จังอ่ะ
ทุกร้านทางร้านเนี่ยตัวละ 30 อยากซื้ออะไรซื้อเลยอยาก
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ใช่เห็นร้านนี้เหมือนกันตั้งแต่ซื้อ
ใช่
แต่ไม่มีไซส์
คือไปเห็นแล้วแบบว้าว it's so cool ก็เลยเลือก texture นี้มา
เออมันเข้านะมันเข้า
เหมาะกับบาร์โค้ด
มันเก่งนะ
โอเคในเมื่อทุกคนอธิบายสไตล์ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
กติกามีอยู่ว่า
ว่า
จะให้แต่ละคนโหวตให้กับคนที่คิดว่าแฟชั่นจัดที่สุดหรือว่า
โอ้
คือทำไมทุกคนเหมือนน่าจะพูดปุ๊บแล้วผ่านทีเดียวเลยเมื่อกี้
โหวตได้สองสิทธิ์แต่ห้ามโหวตตัวเอง
โอเค
สองสิทธิ์
ได้สองสิทธิ์ได้สองสิทธิ์
ได้สองสิทธิ์
ที่คิดว่าแบบหล่อที่สุดแฟชั่นจัดที่สุดและคิดว่าแบบเป็นการ match ที่ดีที่สุด
โอ้ยถ้าหล่อที่สุด
โอ้ match ดีที่สุดด้วย
โอเคผมเลือกได้แล้ว
ผมเลือกได้แล้ว
เลือกได้ละเลือกได้ละเลือกได้ละ
เออละ
ใครโหวตให้มาโค้ชยกมือขึ้น
ชึบ
อ่ะ
สองแต้ม
ผมด้วย
สามแต้ม
ทุกคนมีแค่สองสิทธิ์นะ
สองสิทธิ์
สองสิทธิ์โอเคอ่ะสี่แต้ม
สี่แต้ม
อ๋อมีสี่
สี่ไป
โอเคใครโหวตให้กับพี่โฟร์
คือพอพูดว่าแฟชั่นจัดสุดคือนี่แต่งตัวชิลสุดเลย เอกฉันท์พอเป็นนี่ก็ไม่บอกให้ตัวเองเหมือนกัน
3 2 1
โอเค
เอ้ย
อะไรอ่ะ
มีไม่มี
ชอบกางเกงลูกเสือมากเลยนะ
อย่าบอกนะจะเอามาใส่กับถุงเท้าลูกเสือ
ด้วย
ใช่น่าจะใส่
คุณดูแล้วผมเหรอ
เพราะว่าแบบเหมือนเขาใช้เช็ค
คุณซื้อคอนเทนต์
แล้วแบบว่าฮะคอนเทนต์อะไรเออใช่ใช่คอนเทนต์นี้แหละมันแบบมันเหนือดีอ่ะ
นี่ผมอยากไปเดินป่าเลย
คนต่อไปพี่พีทใครโหวตให้พี่พีทบ้าง3 2 1
ผมหมดแล้วอะ
คะแนนมาให้อยู่แล้วเขาบอกว่าใครถูกใจมันถูกใจอยู่คนเดียวก็เลยให้ก่อนเลย
โอ้ยหวานหวาน
โอเคคนต่อไปมีนใครโหวตให้มีน3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ยยังสี่ยังสี่
ยังสี่
เข้าผมเลย
โอเคคนต่อไปกล้อง
น้องเป่ายิงฉุบอะไร
3 2 1
กล้องพี่ขอโทษพี่ก็อยากยกให้กล้องแต่ว่า
ไม่เป็นไร
แล้ว
พี่หมดมือแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
แล้วเหมือน
พี่หมดมือแล้วเหมือนกัน
แต่กล้องเท่มากนะกล้องพี่ขอกล้องพี่ส่งให้กล้องเร็วเปิด
คนต่อไปวินนี่3 2 1
โอ้ยยกไงอ่ะ
พี่วินนี่ผมก็อยากยกให้พี่เหมือนกันแต่ผมหมด
แค่นี้ได้ไหมอ่ะ
ผมกดโกลเด้นซองไปแล้ว
และคนสุดท้าย
เข้ากางเกงพี่มาก
3 2 1
อุ้ย
เฮ้ย
ตั้งใจเลือกไงก็เลยให้ชุดตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสมอตอนนี้เสมอ
ตอนนี้มีบาร์โค้ดกับมีนที่เสียงเสมอกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ทุกคนโหวตอีกครั้งหนึ่ง
อ่า โอ้โห ไม่มีท่าด้วยอ่ะ
เอ้ย
เอามาเขาอย่ายอม
คุณมีท่าหรือเปล่า
คุณสวิงแจ๊สอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยอมหรอกเว้ย มาดิ
เออเขาลงทุนขนาดนี้
ผมอยู่ตรงนี้แหละ
ให้หลับตาได้ไหม
เขาแดงแล้วนะ
ให้หลับตาได้ไหม
คนแรกนะ บาร์โค้ด3 2 1
โอ้โห
เยอะมาก
โอ้
คนสุดท้าย
ขอบคุณนะ
มีน3 2 1
คนที่สองมันก็เสียใจ
โอ้ยอะไรน้องพี่เท่อยู่แล้วลูก
จริง
ไม่เป็นไรวันนี้ต่อยมวยชนะไปแล้ว
จริงให้ชนะอย่างอื่นบ้าง
โอเค แล้วก่อนที่จะจบภารกิจนี้ เราอยากให้เดินแฟชั่นโชว์
อ้าว
อีกสักรอบหนึ่งก็คือเดินออกมาทีละคนทีละคนทีละคนด้วยห้องนี้นะ
ครับผม
แล้วถอยไปข้างหลังเลยแล้วเดินมาตรงกลาง
ต้องเข้า character ด้วยไหม
เข้า character ด้วย
อ๋อโอเค